อุ้ยจระเม็ด
หู
จระเม็ดลูกจระเม็ด
ใช่เหรอ หุยหุยใช่ด้วย
นั่นจระเม็ดไอ้อุ่นไอ้อุ่นจระเม็ดไอ้อุ่นขึ้นมาไอ้อุ่น
หุย โอ้ ย
ท่านผู้ชมครับมีเด็กๆมาแอบตกปลาหน้าบ้านผม อีกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยโหแต่เช้าเลยนะ ไม่ให้ตกตรงเนี้ยตกไม่ได้ ปลาเลี้ยงไว้ อันนี้ไม่มีคันเบ็ด อันนี้เอาไปที่ไหนมันอ่ะ
มัน
ไออุ่นครับ
เบ็ด modify มาเนี่ยเดี๋ยวพี่ผูกให้แกตกนะ อืมไม่ไรแหละเกี่ยวไม่เป็น นี่จับตูดตัวเบ็ดเวลาจะเกี่ยวอาหารเนี่ยจับตูดตัวเบ็ดแล้วเกี่ยว
ท่านผู้ชมครับมีเด็กๆมาแอบตกปลาหน้าบ้านผม อีกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยโหแต่เช้าเลยนะ ไม่ให้ตกตรงเนี้ยตกไม่ได้ ปลาเลี้ยงไว้ อ่ามากันแต่เช้าเลย อ่าเบ็ดเบ็ดไปไหน เบ็ดไม่มีนู่นนะเดี๋ยวดูคันเบ็ดหน่อยดิ โอ้โหไงท่านผู้ชมดูคันเบ็ดแต่ละคัน ดูเนี่ยเนี่ยคันเทพตรงนี้ อันนี้ไม่มีคันเบ็ด อันนี้เอาไปที่ไหนมันอ่ะ
มัน
ไออุ่นครับ
เบ็ด modify มาเนี่ยเดี๋ยวพี่ผูกให้แกตกนะ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
กายครับพี่กาย
ได้กี่ตัวแล้ว
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
สิบ
นี่ดูใส่ปลาดิ
ปลาเลี้ยงไว้นะ ปลาเลี้ยงไว้นะตกไม่ได้ ห้ามตกมาตกได้ไงเนี่ย
ตกไปแล้ว
ตกไปแล้วใช่ไหม ฮะ ให้ตกปลาดีกว่าทำอะไรนะอุ่น ดีกว่าติดเกมใช่ไหม
อ่ะ ดีว่าติดเกมครับ
อ่าพูดในกล้องหน่อย
ดีว่าติดเกมครับ
ตกปลา อ่าดีกว่าติดเกมดีกว่าทำอย่างอื่นใช่ไหม
อืม
ครับ
อ่าให้ตกให้ผมตกดีกว่าใช่ไหม
ครับ
อ่าเห็นไหม
ตกโชว์หน่อย
ตกโชว์หน่อยดู
กินด้วยเนี่ย
ปลามันอิ่มหรือว่าอะไรสั่นไม่ขึ้นเลย
น่าจะอิ่มนะมันอ่อยกันซะเยอะเลย เอาที่บ้านไม่มีคันเบรกกันเลยอ่ะ
หุยสัน
ที่บ้านไม่มีคันเบรกกันเลยอ่ะ
หุยสัน
อะไรอ่ะ
คันงงเลยอ่ะ คันอ่อนน่าดูเลย เฮ้ยตรงนั้นปลาขึ้นตรงนั้นอ่ะไปดินั่นอะ
เอาเอานี้ไปต่อก่อน
เร็วเร็ว
เนี่ยเดี๋ยวนี่คันนี้ไอ้
นี่คัน คันเวทโมดิฟาย
นั่งผูกเบ็ดให้น้องๆครับ
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำไม่กินอ่ะ ไหน อาจารย์โชว์อ่อยนี่
ตรงนั้นน่ะน่าตกมากเลยอะสันเวิร์กนู้นอะ
ไม่เต็มถังไม่ต้องกลับบ้านนะ ฮะ
ไม่เป็นไรตกไปกินเดี๋ยวให้สันหว่านแหให้
เดี๋ยวโดนดราม่าอีกว่าไม่ไม่ให้หวานผมไม่ได้หวานตรงนี้ผมไปหวานตรงนู้น
หน้าบ้านคนอื่น
อันนั้นมาคนอื่น ขอเดินหาปลาก่อนปลาหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ โอนนี่นี่ มาเลย
โหตัวใหญ่ด้วยอะ
เร็ว
ตรงนั้นก็ยืนได้นะ
หนูยืนตรงนู้นเร็วเร็ว
โห
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว ข้างนอกก็ขึ้น
เลือกเอาเร็วเร็ว
โอ้ยเต็มเลย
ข้างนอกก็ขึ้นเลย
เฮ้ย ไอ้นี่หมานเว้ย
ไม่ไรแหละเกี่ยวไม่เป็น
<laughs> เกี่ยวไม่เป็นเหรอ
จับตัวเบ็ดดิ
<laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทันคนอื่น
เออต้องจับตัวเบ็ดอย่างนั้นเออนี่จับตูดตัวเบ็ดเวลาจะเกี่ยวอาหารเนี่ยจับตูดตัวเบ็ดแล้วเกี่ยวไม่ใช่ไปจับสายอย่างงี้ จะไปเกี่ยวเมื่อไหร่เกี่ยวติดแล้วไป
วัดดิ
กบ
อุ้ยข้างนอกข้างนอก
นี่เอานะ หมดแล้ว
มาแล้ว
นี่ไงตัวใหญ่ อุ้ยจระเม็ด
โห
ไออุ่นจระเม็ดนะ จระเม็ดลูกจระเม็ด
ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยใช่ด้วย
นั่นจระเม็ดไออุ่นไออุ่นจระเม็ดไออุ่น
เฮ้ย
ไออุ่น
โอ้
ไออุ่นจระเม็ดไออุ่น
ย เฮ้ย
ไออุ่น
โอ้ย ใช่จาระเม็ดอะ
จระเม็ดเฉยเลยโอ้โหจระเม็ดเขาของด้วย
อุ้ย ของแท้
ของแท้ นี่จระเม็ดจระเม็ด
เอาทำอะไรกินอุ่น
ทอดกรอบทอดกรอบเฮ้ย
ไม่รู้
ไม่ได้เลยไปเอากระป๋องมา
ปากมันคมเอ้ยฟันมันคม
คมนะครับฟันคม
หูของแท้อะ
ของแท้ว่ะจระเม็ด เก่งไงสายตาผมเป็นไง
โอ้
นี่นี่ดูฟันจระเม็ดครับข้อหนึ่งคืออันตรายมากสำหรับเด็กๆพี่ดูฟันของเขานะครับ
โหยังคนเลยอะ
ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่กัดแบบนั่นได้เลยนะ
น่ากลัว
จำไว้นะถ้าได้ปลาตัวนี้ห้าม ทำยังไงก็ได้ปลดแบบระวังที่สุด เพราะฟันมันอันตรายดูเนี่ย
ใช้ครีมกดก็ได้
<laughs> เห็นไหม
<laughs> ไปเร็วต่อเร็วจาระเม็ดปะน่ะ
มีมีหลายตัวนะเมื่อกี้เฮ้ยจระเม็ดมาเฉย
เฮ้ยสันกบว่ามีตัวอีกว่ะ
มีเดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นสีส้มหลายตัวอยู่
เออ
ของแท้
เก็บไปแล้ว
ของแท้
<laughs>
เก็บไปแล้ว เอ้ย
มันไวมากเลยขึ้นปุ๊บกินปั๊บเลยอ่ะจาระเม็ด
ก็บอกแล้วว่าว่าสายตาของของของเขาเนี่ย
สันดูช่วยกัดหน่อย
กัดหย่อนเลยไอตัวเล็กหย่อนไปเลยหย่อนจมไปหน่อย
ไม่กัดยังไม่ได้ใส่เหยื่อเลย
เอาไอ้กัดแล้ว จระเม็ดเข้าคลองเฉย
ตัวใหญ่กว่านี้ข้างนอกอะสัน เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ป่ะ
ตัวใหญ่อะ
หุ้ยตัวนั้นจระเม็ดเปล่า
เฮ้ยจาเบ็ดอีกแล้ว
เฮ้ยนั่นจระเม็ดจระเม็ดจระเม็ด
อีกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เข้ามาได้ไงวะเนี่ย ก้าวเล่นน้ำเราระวัง
กล้าไปเอาเบ็ดมาตกเร็ว
นี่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 
เฮ้ย เฮ้ยมันมากระโดดกินอย่างนั้นเหรอปลาจาระเม็ดอะสัน
ใช่ ย้อนย้อนย้อน
ตรงนั้นแหละก็ว่าตรงนั้นแหละ
นั่นนั่นใช่แน่จระเม็ด
จริงเหรอ
รอรอรออุ่นรอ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 เลยปล่อยจมไปหน่อยไม่เป็นไร
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
อ๋อการทำไรอ่ะโอ้โหตายแล้วเขาได้ปลาไปสิบโลแล้วไอ้ห่า
<laughs> ยังเกี่ยวไปยังเกี่ยวเออไม่ได้
เกี่ยวไม่ได้ แน่อย่างงี้ เนี่ยจับอย่างงี้เนี่ยแล้วก็เกี่ยว
มันลื่นมันลื่น
เอาไว้เร็ว โน่นโน่นโน่นหางแดง หรือไม่สนใจหางแดงแล้ว
จาจาระเมตค่ะจาจาระเมต
ดูไงย้อนย้อน มีหลายตัวนะอุ่นรอหน่อยน่าจระเม็ดนู่นจระเม็ดท่านผู้ชม อุ่นอุ่นจระเม็ดจระเม็ด
เฮ้ย อย่าพึ่ง
วัด
โห รถมาค่ะทุกคน
เก้า มาเอาเอาเปลี่ยนน้องแล้ว เนี่ย
ยังขึ้นอยู่ว่าสัน
ขึ้นอยู่
เฮ้ยจระเม็ดเข้าคลองเหรอ
อืม จระเม็ดเข้าเฉยเลย
น่ามีไซส์กว่านี้ก็คงจะดีนะ
นะขาด
หนึ่งหนึ่งซีอิ๊ว
ขาด
เหรอ
ครับสายเอ็นแบบที่สันผูกให้น้องๆไอ้ถ้าเป็นสายพีเออุ่นไม่ไม่ขาดหรอก ถ้าเป็นสายของน้องๆจะขาดเพราะว่าสูตรไอ้เบอร์แปดเอง
ใครจะได้จระเม็ดตัวนี้นะคะ
นี่ตะเพียนตะเพียนตะเพียนไอ้อุ่นตะเพียนตะเพียนมา
ตะเพียนก็มา ตะเพียนก็มา
ย้อนย้อนย้อนไปย้อนไปย้อนไป ย้อนไปเออ
สันแช่เหยื่อให้น้องก่อน สันเตะเหยื่อน้องหล่น
ไม่เห็นไม่เห็นวัดวัดไอ้หนุ่ม
อืม
โธ่
ถ้าเอ็นวิ่งวัดเลย ตอนนี้แสดงว่ามีปลาใหญ่ปลาเล็กเลยไม่ขึ้น
ใช่ปลาใหญ่ก็พวกจานเม็ด
ตะเพียน
ชิบหายแล้วจานเม็ดไซส์สิบโลทำไงไม่ปล่อยคันเดือดโยนไปก่อนนะ
อย่ากระโดดลงน้ำนะตอยนะข้างหน้านี่
วัดพหนุ่มวัดวัดดิ โหสายวิ่งแล้วดู ตะเพียนตะเพียน
หุย
ไอ้ โถ่จะปะคลี่
สันดูกัดด้วยนะ
กัดเอ้ย มันจมเกี่ยวในโลก ครั้งแรกเราจะไม่ได้ ทอดกรอบอร่อย
เฮ้ย
รอหันที่คลองตัว
เฮ้ยจระเม็ดสัน นู่นจระเม็ดจระเม็ด
ส้มๆอ่ะ
เออส้มๆเลยเมื่อกี้
จมมาปล่อยจมมาอย่าปล่อย
สันทำไมมันมีเยอะเลยเหรอเฮ้ย
ปล่อยจมลงมาหน่อยไม่เป็นไร
มันระแวงแล้วแน่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
มันก็มีปลาอื่นด้วยแหละ
มาอีกเอาเอาเลย
นั่งนั่ง
โหสันถ้าเม็ดโพลงนี่จระเม็ดกว่ากว่าเยอะแน่เลยว่ะ
ปลามีปลาล่าเนื้อ
ฮะ
ปลาล่าเนื้อนี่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 
ก็นั่นแหละกว่ามันแล้วมันโตไวไหมสัน
ไว้หย่อนตรงเนี้ยหย่อนนะ
โหแล้วมีเยอะด้วยอ่ะ
ดูดูเบ็ดดิ พนม หย่องยกขึ้นใหม่
ตกปลาไม่ดูเบ็ด
ยกขึ้นมาหย่อนเออหย่อนตุ่มไป เออ
เฮ้ยถ้าได้จระเม็ดมานี่คงจะดีใจนะดูเลย
นู่นหย่อนมาโน้น วัดนี่ทุยหลอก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  วัดนี่ทุยหลอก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 
ตอนนี้ได้การได้ปลายังตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งย้อนอย่าเพิ่งย้อนอย่าเพิ่งย้อนกัสยังไม่ได้ปลาเลยท่านผู้ชม เอาเนี่ยเนี่ยย้อนไป ย้อนไปให้ถึงตัวมัน ปั๊บ ยางยาง หย่อนขึ้นมา หย่อนไปข้างหัวเสาเนี่ยหย่อนไป เออวัด วัดแรงๆหรือวัดปั๊บอย่างนี้เอามาย้อนไป ยังปะทิว ยัง ปะทิวเป็นเป็นใหญ่
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอฝูงมาก่อนถือก่อนเออเราต้องรอฝูงมันมาถึงจะหย่อนตกได้ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
หาเม็ดหมดซื้อใช้น้องด้วยนะ
เออเดี๋ยวออกไปซื้อให้สี่โล
อ่อยอ่อยใหญ่เลย หุยหุยเอาสันได้ใจไหมดิแก้ว
โอ้ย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 ใจทำเม็ดมา
โอ้โห
ของแท้
ของแท้นะคะ
ของแท้ นี่
โหว่าว่าจะดูกัสไม่ได้ดู
<laughs> กลัวเลย ไม่ได้เลยปลาพวกนี้นะท่านผู้ชม ฟันเขาคมมากนะครับคือต้องบอกว่าเป็นน้องๆของปลาปริญญานะครับพี่
ได้อีกแล้ว มีปะนี่ตรงนี้ก็ได้กันเด็กๆเผื่อจะได้ปลาไอ้นี่
อันในกรณีอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นปลาที่เป็นห้ามหรือว่าเป็น alien species ไหมสำหรับผมนะปลาพวกนี้ไม่ควรปล่อยลงน้ำเพราะว่าฟันมันคมมากดูนะดูดู อ่าตัวเล็กๆนะท่านผู้ชมดูดิ
ก็ว่า
ดูดิ
ลูกเราคงไม่กล้าเล่นน้ำอะ
ของแท้
ใส่ทันดูที่ฟันสันกับฟันฟันปลาเปรียบเทียบดิเอาเข้าไปใกล้ขึ้นไปใกล้
จัดวันนี้กูต้องเอาให้มึงได้ปลาให้ได้
เนี่ยตรงนี้แหละก็ว่าตรงนี้แหละเผื่อได้เผื่อได้เผื่อฟุกได้ตัวใหญ่เลยนะ
นู่นนู่นเขาเอาตรงนู้นอ่ะเขาเขามา
ตอนนี้อุ่นเขาเก่งแล้ว
วันนี้ผมจะสอนไอ้น้องกัดคนนี้ให้ได้ปลาให้ได้นะครับ
ก้าวไปพี่ขอ
เอาย้อน เพื่อท่านผู้ชม ปั๊บ
พี่ขอทำ
โอ้โถ ย้อนตรงนี้ย้อนเลย เอา ย้อนไปก่อน ไม่กินขึ้นไม่ย้อนไหม
ดูน้ำไปก้าว
ก้าวอยู่พันเม็ดอ้อยมากำมือหนึ่ง มันลำบากลำบนเลยวะ ฮะการเกี่ยวเหยื่อเนี่ย <laughs> บอกสอนจับยังไง <laughs> ต้องทำเองพี่ไม่อยากทำเพราะว่าให้เองฝึกไปเรื่อยๆ ครับท่านผู้ชมนี่ ดูเด็กๆที่เขาตกได้นะครับ
จระเม็ดสองตัว
ตะเพียนตัวหนึ่งแล้วก็หางแดงนะท่านผู้ชม เป็นไงครับ
อืม
นี่นะน้องๆสนุกสนุกนะครับท่านผู้ชม
อืม
อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่า ผมว่าจะซื้อคันเบ็ดชิงหลิวให้คนละคัน คันละไม่กี่บาทหรอกซื้อให้น้องทั้งสองคนคันละวัน
เพราะว่าอีกคนนึงมาก็ไม่มีเบ็ดตกนั่งดูเพื่อนตก
ใช่คันละร้อยบาท ผมว่าเดี๋ยวจะซื้อให้สักคนละคันเอาแบบสนุกสนุกพออ่ะท่านผู้ชม
รอบหน้ารอบหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะรอบหน้าเดี๋ยวผมว่าจะเซอร์ไพรส์ ซื้อให้แบบครบชุดเลยพร้อมตกโอเคครับผม